ที่เมื่อมองหาไว้ว่าเจดีย์ ขอ องค์เจ้าจงเมตตาลอยฟ้ามาให้เอามาสัญญาลักษณ์ที่ กระทงกันลอยลงไปแล้วกระทงกันลอยลงไปแล้วยังได้หัวใจบอกพายอธิษฐานว่าคงไม่นานไหลซ้ำแม่นตกไปบ่หัวใจละของอายคนนั้นให้ว่ามันละหัวใจไปโค้งให้ว่ามันละหัวใจไปโค้ง หักมา ตกลง ริมโขง
ได้เวลาแจกจ่ายเอาดีๆมาลูกมา ขณะที่รออุ๋งอิงตอนนี้มาเอามา กับสบู่สมุนไพรอิงออนวันนี้นะครับมีจำหน่ายหมดแล้ว
ครับ หมดเลย
หมดแล้ว
ครับ
เพราะว่าเรามาแค่วันละ50ชุดเท่านั้น
อยู่ในนี้มี50ก้อน
อยู่นี่ประมาณไม่50ชุดแล้วไปแล้วพี่น้อง
เราไปแล้ว
สนับสนุนไปแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าเขามากมันนี้ก็คือเอามาฝากให้พี่น้องเรา
แต่ว่า
แม่
ทดลองใส่ลองเบิงเป็นสบู่สมุนไพรแท้นะครับหอมหอมพี่
ใช่
หอมอีหลี
น้องครับฟองสบู่เยอะด้วย
ถ้าพี่น้องได้ไปแล้วก็จะเอาไปตั้งไว้หมองขั้วเด้อ
ได้ เป็นยัง
บัดสิว่าข้างนอกเราไปใส่ต้มไก่เสือแม่เนี่ย
ลูกสาวเอาใส่ตู้มาแล้ว
ก็
นั่งฝาก
อันนี้เป็นสูตรทดลองใช้
พ่อหมอจ๋า
เด้ อันไหนกัน
ไม่หล่าได้จ้ะ
อุ้งอิงเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ดิว่าขนอสิไปใส่แกง ขณะที่รออ่ะแจกสบู่แบบนี้ไหม
แจกสบู่
แจกฟรี แจกฟรีนะครับ
ใช่
ได้บ่คู่กันก็อย่าว่านะครับอย่าว่าแล้วแต่
จบแบบที่พี่นะคะ
อาจจะแจกทุกคนก็คือสิบ่ได้ แล้วแต่ผู้ใดสิได้ ผมบ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งหน้าผู้ใดแล้วแต่ผู้ใดสิได้
เจ็ดหนึ่งสอง สวัสดีพ่อพ่อแม่ทางบุรีรัมย์ทุกคนนะคะเด้อ
อาจสิบ่ทั่วถึงนะพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ยเบิดซ้ำเบิดซ้ำ
บ่หอดซ้ำทั้งนั้น
จบแบบพี่นะคะ
ยังไม่ได้เลย
แล้วบัดนี้เดี๋ยว
ได้เลย แล้วแต่ผู้ใดสิได้เด้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ขออนุญาตเซ็กซ่อมวนกันแล้วกันนะคะ พ่อหมอจ๋า มนสายตาเธอ น้องหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าอายมีภัยแก่โง่ยื้อใจบ่ให้อายลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้าแพงป่าด้วยตา อายยังนอกใจ เมื่ออายสิไป น้องพอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้า ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลาเคยเป็นโต เฮาเมื่ออายไปดีแม่นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรังแม่ความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเจ้าลงโลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำตาให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกุมหัวใจ สำได้ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบุรีรัมย์ทุกคนกันละกันนะคะเด้อ FC น้องอุ๋งอิ๋งส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เมื่ออายสิไป น้องพอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้า ได้ข้าวขาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักเคยเป็นโต เฮาเมื่ออายไปดีมันเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆยังออกรักแท้ความหักสองเฮายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเจ้าลงห ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกุมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกุมหัวใจ สำได้
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลง
หนึ่งวันหนึ่งเพลงหนูจะร้องเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นเพลงเก่าๆ
เพลงเก่าเก่า
เอารุ่นเสียงรถด่วน
โอ้ เก่าเก่าว่าสัน
มันจังสิหาลิขสิทธิ์บ่พอ
เออเริ่มดีแล้วอาจารย์มอส
โอ้ย มาบุรีรัมย์ต้องเพลงนี่ละเนาะ
เพลงไหนลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง
เอา
เออนี่แหละเพลงนี่แหละก็จะกินข้าวขาหมู
ห ลังจากจบผลงานเพลงนี้นะครับก็จะได้กราบเรียนเชิญนะครับไปยังทางคณะกรรมการนะครับเรียนเชิญหลังเวทีรอได้เลยนะครับจบเพลงนี้แล้วนะครับอ่ะคอยทางที่นางรองอาจารย์นะครับจบผลงานเพลงนี้เรียนเชิญคณะกรรมการขึ้นสู่บนเวทีสถานที่เปิดให้ยังสังกะสีเบิ้งให้ไปแย่เบิ้งให้เจ้าบ่าวนะ เดี๋ยวท่านไปรอด้านหลังเลยนะครับรอด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวจบเพลงนี้ก่อนนะครับ เปิดไฟ
เอาเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดทำไม
นั่นเลย
เปิดเบิ่งคนสวยคนงามพี่น้องทั้ง
อ่า
กม.0ทั้งอำเภอ บ้านใหม่ชัยพจน์นะครับพี่น้องครับเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วมองกลับหลังนะครับหนุ่มหล่อๆยืนโบกมือหน่อย
อ่า
กับเครื่องดื่มโสมโอทีครับดีพบยูซิงและแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจาก
สมค่ะ
ปกติแล้วขวดใหญ่ๆราคาขวดละ
10 บาทค่ะ
10 บาท
มาวันนี้เราไม่
ขาย
ขาย
มาวันนี้เราไม่
ขาย
ขาย เอายังไงแน่ตายุทธ
บ่ขายค่ะ
ขาย
ขายนะครับเราแจก
แจกฟรีค่ะสำหรับ
อายุ
18 ปีขึ้นไปนะคะ
เดินไปรับเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ1 ขวดครับกับผู้ชายหล่อๆยืนโบกมืออยู่พี่น้องครับนั่นเห็นบ่นั่นน่ะทางหลังหน่อยไหมทางหลังไอ้แล้วยืนอยู่หันเนี่ยมองกลับไปนะครับอายุ18
อ่า
ปีขึ้นไปเดินไปรับฟรีนะครับคนละ1 ขวดจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย
ครับ
กับเครื่องดื่มโสมโอทีหากดื่มแล้วติดอกติดใจอย่าลืมไปที่
ร้านค้าทั่ว